สิทธิเด็ก คือสิ่งที่เด็กที่มีอายุ ศูนย์ถึงสิบแปด ปี ทุกคนควรได้รับเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท
หนึ่ง สิทธิที่มีชีวิตอยู่รอด คือสิทธิในการอยู่รอดปลอดภัยเมื่อคลอด ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเกิดมาปกติ หรือเกิดมาพร้อมกับข้อบกพร่องทางร่างกายและจิตใจ สอง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา คือสิทธิที่ได้รับการสนับสนุนด้านการศึกษาตามมาตรฐาน ความเป็นอยู่และโภชนาการที่เหมาะสมตามวัย รวมถึงการส่งเสริมพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจ สาม สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการล่วงละเมิดทางเพศ และการทารุณกรรมทุกรูปแบบ สี่ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น การแสดงออกทางด้านความคิดและการกระทำ รวมถึงการตัดสินใจที่จะมีผลต่ออนาคตของตนเอง